นะครับท่านผู้ชมครับพาชมโบราณของทีมงาน เสี่ยน้อยหนองจิกนะครับ
ไปไปกับเขาก่อนเลย
โบราณ คนไหนก่อนแล้วแต่เสี่ยน้อยเลย
เขาเลยเขาเลย
นะครับพาไปชม ทางโน้นก่อนนะครับมีสองคอกนะครับ ชมโบราณของเสี่ยน้อยหนองจิกนะครับ
มันใหญ่แก
ดอกชะโอนที่เคยโอนเอ็นยังเปลี่ยนชื่อเป็นดอกพวง
แล้วพวกนอกไหมเมื่อกี้
ผู้ใหญ่วางกระซิบเอาไว้แกบอกเรื่องราว
อ่านี่ครับรู้ลานลานซ้อมครับท่านผู้ชม
ดัง ว่า
เหมาะมากเลยโอ้โหลานซ้อมเยี่ยมเลย
ผู้ใหญ่เน
โอ้โหลานใหญ่มากเลย
เจ้าหงทองวัวของลุงยน
มาตรฐาน โอ้ นี่ครับ
เมฆขาวเปียกแม่กิมไลลูกเก้กวางสีวาส
ทีมงานเสี่ยน้อยหนองจิก โอ้ปูอย่างดีเลย
วาคน
ดูดูแลกี่คนเสี่ยน้อยคอกคอกเลย
เขาดีผมดูแลเดี๋ยว
คนเดียวนะอู้ โอ้เอาตัวไหนก่อนตัวไอ้ เฮ้ยทองเล็กอะตัวไหนทองเล็กอะ
ยอดเล็กยอดเล็กเนี่ยยอดเล็ก
ไอ้ยอดเล็กยอดเล็กยอดเล็ก ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ครับ
เนี่ยยอดเล็กเนี่ย เนี่ยครับยอดเล็กนะครับบาบาไหนนะเล่าเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
บ้านนอกครับบ้านนอกครับ
บานอกอาชีพเนาะที่บอกเมื่อกี้
ครับ
เนี่ยครับนอกอาชีพเราเราที่ไหนนะเล่าให้ทัน
เราร้านข้าวครับ
ร้านข้าวเนาะของปากโกงร้านข้าวนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับซื้อมาตั้งแต่แกเนาะ
ซื้อตั้งตัวเล็กครับ
อ่าแกเลยผลงานบานอกนี่เริ่มตั้งแต่ลูกแอร์เลยไหม
ผูกนอกตั้งเยอะ
ตั้งแต่เล็กเลยนะ โอ้กับโอ้นับไปทั่วนเนาะ
ผูกมาโอ้ผูกเยอะ
รุ่นเล็กนี่ชนะเยอะไหม
ก็ส่วนมากมันจะชนะไอเนี่ย
เลอ
คุณแพ้มันซื้อ
กันไปอ่ะ
แพ้
คนไปว่ารุ่นเล็กผมจะบอกว่าเป็นขึ้นขึ้นมาเป็นรุ่นรุ่นกลางรุ่นใหญ่นี่แพ้ประมาณกี่ครั้ง
เพิ่งแพ้มัน
เพิ่งแพ้ที่บอกกันไม่ใช่เนี่ย
สองสามคนนี้
ไม่ไม่เกินนี้ใช่ไหม ตรงนั้นก็ชนะหมดเลย โอ้
จิกแล้วก็ว่าซื้อเลยสามเที่ยว
อืมเนี่ยฮะ ยอดเล็กนะครับเนี่ยคอกปากโป่งหนองสลานะครับท่านผู้ชม เนี่ยบานอกนะครับบานอกอาชีพนะครับเนี่ย มีมีไฟลงอีกใช่ไหมไม่นานเนี่ยเนาะ นะครับติดตามผลงานนะครับเนี่ย นะครับเสี่ยน้อยหนองจิกอ่ะตัวไหน ต่อตัวไหนต่อ
มา
ดังตะอิง
อ่านี่นะนู่นนะครับด่างซิ่งท่านผู้ชมโอ้ นี่แหละครับเมื่อกี้ที่บอกท่านผู้ชมว่า ยังไม่ได้เห็นเนี่ยครับเห็นแล้วครับเนี่ยนะ ด่างซิ่งเดี๋ยวผมพาไปทางไหนจะได้เห็นได้ชัดหน่อย
นี่แหละ ตายาว ที่เราดูหางตายาวเลยไหม
โอ้เนี่ย
ยาว
เนี่ยครับด่างซิ่งนะครับ
ตามสวย
น้องไอเสือนะครับหรือเด็กวัดของทีมงานพงศกรฟาร์มนะครับเนี่ย เนี่ย
เด็กไว้ของทีมงาน
สองสองเวียนสองเวียน
สังเวียนสังเวียน
ไปสังเวียนใช่ไหม
สังเวียนสังเวียนฟาร์มครับ
อ๋อคนละเด็กวัดใช่ป่ะ
ตัวเดียวกันตัวตัวตัวเดียว
อ๋อจากอ๋อสังเวียนซื้อจากไอ้พงศกรไปอีกอ๋อเหรอ
ตัวเดียวกันครับ
อ๋อ สังเวียนซื้อจากพงศกรฟาร์มไปอยู่ทางสังเวียนนะเนาะ
ครับ
เป็นของสังเวียนฟาร์มนะครับไปเด็กวัดเขาเขาใช้ชื่อเด็กวัดได้เสือเหมือนเดิม
ผมผมเรียกไอ้เสือผมผมเรียกมาผมเรียกมันเรียกมันไล่ล่าเรียกไอ้เสือไอ้เสือ
ทุกวันนี้เขาเรียกไอ้เสือเรียกไอ้เด็กวัดเด็กวัดเลยเนาะเป็นเป็นชื่อใหม่เนาะ
เขาเรียกกันเอง
ชื่อใหม่ว่าเด็กวัดเปลี่ยนที่พงศกรฟาร์ม
ตอนแรกนายกประชุมซื้อไปก่อนใช่ไหม
ครับ
แล้วก็พงศกรซื้อ
อืม
ดูนี่ผมเรียกไอ้เสือผมหลายเสือหลายลายผมเรียกไอ้เสือไอ้เสือ
อืมใช่ใช่ นี่แหละครับน้องของไอ้เสือนะครับ
นี่น้อง
ด่างสะอิ่งนะครับ เป็นไงเราประวัติให้ฟังอีกรอบหนึ่งให้ผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่ง ประวัติของด่างสะอิ่ง
ตัวนี้มันก็แข็งไงผูนอก
บานอก
บ้านนอกครับ
บานอกอาชีพหรือว่ามีรองด้วย
บ้านนอกครับที่สมัยผูนอก
นอกอาชีพนะ
ครับ
นี่ครับเป็น ได้มาตั้งแต่ลูกแกนี่โตแล้ว
ซื้อมาซื้อมาซื้อมาตัวแค่นี้
ก็คือวัวซ้อมแล้วพูดง่าย
ว่าส่งกระสอบมาแล้วผมก็
พอซ้อมแล้วซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่นะ
ซื้อมาแปดหมื่นเก้าหมื่นครับคือ
แปดหมื่นเก้าหมื่นก็ถือว่าวัวเก่งพอสมควรเนาะ
มันใช้ได้แล้วแล้วก็ซื้อ
อืมก็ประมาณอายุประมาณสองขวบเนาะเนี่ย
ซื้อมาประมาณสองขวบ
เออสองขวบอะแปดหมื่นถือว่าแพง
ซื้อซื้อ ซื้อแปดหมื่น
ขวัญยาจุงหลานด้วยนะ
นะครับ
อ่า
ขวัญยาจุงหลานอีกแล้วพี่ศิลา
เลอ
ใช่ไหมใช่ป่ะ
ใช่
โอ้
ปีตีนตะขาบอยู่
ตีตะขาบที่ไหน เขาเรียกอะไรไม่รู้ขวัญเนี่ย
ไม่รู้อ่ะผม
<laughs> ฝันวัวเก่งแหละฝันไม่แปลก
เลอ
วัวเก่งไอเสือก็ตามฝัน
อืม
ไอเสือฟันตั้ม
ไอเสือก็ฝันตามนะ
ฟันตั้มด้วยไผ่ต่างหาก
ไอ้ด้วย เออส่วนมากจะเก่งเนี่ยฝันเนี่ย
เนี่ย
ดูห่างตายะ
บ่าบ่านอกประมาณกี่ครั้ง
ใช่ไหม
เนี่ยด่างซิ่งเนี่ยเล่นประมาณกี่ครั้ง
ว่าผูกบอยผูกบอย
ผูกบ่อยเลยใช่ไหม
ตอนนี้มีแค่ผูกไปเลยเท่าๆกันมีแค่ผูก
อย่างที่บอกเมื่อกี้ไม่มีใครเอาเลยตัวเนี้ย
เท่าๆกันมีแค่ผูก
ไม่สู้หรอก
เขาไม่สู้เลยอ่ะ
ทำรัวนะมัน
โอ้
แล้วผม
ตัวก็ไม่ใหญ่อย่างที่บอกที่เราที่ฟังแล้วเราเราเล่าเนาะตัวก็ไม่ใหญ่ท่านผู้ชม
ตัวเล็กตัวเล็กครับ
แต่เขาไม่มีใครเอาเลยคานไม่เอาเลยพูดง่าย
เท่าๆกันเขาให้ผูกไง
เออเนาะ
นี่จะเปรียบเขาจะเอาตัวใหญ่อย่างเดียว
ถ้ามันตัวโตกว่านี้ก็ดูมันนี่ดูมันตัวไม่โตเลย
ตัวเล็ก
เออแต่ใจมันได้เนาะใจมันถึงอยู่เนี่ยใจมัน สนามล่าสุดนี่เป็นไง
ที่ว่าผูกกระปามน้อยที่ว่าร้านข้าวเขาปาม
ทานข้าว
ครับ
อืม
ตอนเช้าแล้วอ่ะ
มันเช่าเดี๋ยวไหมผูกเจ็ดเจ็ด
เจ็ดโมงเลยโอ้โหแต่แกออกไปแต่
ผูกเจ็ด
วัวไป
แต่มืดนะ
วัวไปตั้งแต่หกโมง
เออแต่หกโมงเอ้ยหกโมงเย็นน่ะ ไปยืนรอนั่งรออยู่นั่นน่ะ
เช่าก็ดีผูกเช้าก็ดี
โอ้เนาะ เอาชนะได้เนาะ
มันชนะแหละตอนนี้มันกับปาล์ม
อุบัติเหตุนิดหน่อย
ที่ว่าสะดุดล้มอะนะ
สะดุดล้ม
เออสะดุดล้มอะ ทำไมสะดุดล้มก็มีสิทธิ์ชนะนะท่านผู้ชม อืมก่อนก่อนก่อนสะดุดล้มแล้วก็ชนะมาหมดเลยใช่ไหม
ชนะมาตลอด
อืม
แล้วผมก็เบอร์หนึ่งแต่ตัวเนี้ย
อืม
ดีด้วย มันรับลงกิ๊กก็เบอร์หนึ่งแต่ตัวเนี้ย
เท่าเท่ากันพวกเล่นหมดเลยเนี่ยเท่ากันนะก็ร้องตามก็เท่ากันพวกเล่นหมด
หน้ามันตรง
เจอเคยเจอทีมงานไอ้เหนือไหม ด้วยเจอหมดแล้ว
เจอเขา
ผมเจอเจอเขางูโอ้ยเจอกับพวกฮะ
หน่อย
ผมเจอพวกเขาเพราะฉะนั้นเจอพวกเหนือเก่าสิบกว่าครั้งเก่าสิบกว่า
ต่อของมึง
อืมไปต่อตามตามนึง
ต่อของมึงของมึง
เราทำนึง
อืมก็เจอเจอเหนือเหมือนกันไว้แหละ
เจอ
มาแล้วเจ๊เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
แหม
อ๋อ
ครับเจ๊ครับครับสวยมีตังมาแล้วครับจำได้เปล่า เมื่อก่อนเคยไปร้องคาราโอเกะบ้านพ่ออ่อน อ่า โอเค ตอนนั้นเป็นแข่งแย่งได้เยอะเล็กๆนี่เลยตอนนี้แหละ ตอนนี้ อ๋อ
อืม
ตอนนี้ เนี่ยเจ๊ก๊อฟพี่
ฮะ
นี่ก็เลยเล่นด้วยกันเนี่ย
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อ ชื่ออะไรนะ
เจ๊ก๊อฟเจ๊ก๊อฟ
เจ๊ก๊อฟเหรอ
เจ๊ก๊อฟหมูสด
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ว่าซื้อปลาโกงมาสั่ง
อ๋อ
อืม
อ๋อโอ้
ซื้อแม่วัวมา
โอ้ย
ลูกอบตอ่อน
อืมอืมอืม ใครอยู่ลึก
แล้วช่างเอก
ใครเล่นด้วยกันเนี่ยนะก็อยู่ใน
อยู่ด้วยกัน
ทีมงานด้วยกัน
ช่างเอก
เจ๊เจ๊เจ๊ก๊อฟมีวัวกี่ตัว
มีประมาณสิบตัวได้ค่ะ
อืม
เหรอ อ๋อโอ้ ไปทุกงานเหมือนกันใช่ไหม
ไปเจ๊น้อยไปไหนก็ไปนั่นนะจ๊ะ
อ่า
โอ้ยนะ
ในทุนในทุน
นายทุนนายทุน อืม วงการโบราณรู้จักดีนะครับเนี่ยเสียเนาะ เออเจ๊ก๊อฟ
เจ๊ก๊อฟแล้ววัววัวอยู่ไหน
วัวอยู่บ้าน
บ้านเอกป่ะ
อยู่คนละบ้าน
อยู่บ้านพ่อใช่ไหม
อืมฮะนี่ทางซีเอาตัวไหนต่อ
หวังพี่หวังว่า
ตัวนี้ใช่ไหม
นี่ไงจะยศ
นี่อะไรนะ ไอหยดใช่ไหม
ครับ
อืมเป็นไงผลงานนี้ไหมหยดเนี่ย
ทำลองมาก็ยังไม่แพ้ซื้อมาเพิ่งซื้อมาตัวนี้
เพิ่งซื้อมาใช่ไหม
ครับ
นานเนี่ย
ซื้อมาได้สองสามสองเดือนแล้วมั้ง
เหรอลงลงมากี่ครั้งละ
ผมไปสองครั้งสามครั้ง
ชนะหมดเลย อืม
นี่ตัวนี้ก็ขอบปะโก้ผมซื้อมาอีก
นี่คอประโกงกันใช่ไหม
เขาซื้อขอบปะโก้มาผมไปซื้อต่อ
อ๋อ ซื้อจากคอกปะโกง
ครับ
อืม ราคาไม่แพง
ซื้อเจ็ดหมื่น
อืมโอ้โห อืมไม่เคยแพ้เลยเนาะ
ตัวนี้อายุผมยังแพ้เลยตัวเนี้ย
สามรอบเลยสามสามครั้งนี้นั่นแหละ
ครับ คนแรกโอ้โหทำร้องคนแรกเล่นกันหลายแสน
เนอะ
ชนะสี่สิบกว่าโล วิ่ง
อืม นี่ก็นี่ก็เป็นรุ่นรุ่นเล็กหน่อยเนาะ
รุ่นเด็กครับ
รุ่นเล็กรุ่นเล็ก เนี่ยครับสวยการดีเลยนะครับ โอ้ ฮะตัวไหนต่อ
นี่ครับมุดนะครับนู่นในท้องเลย
ถ่ายท้องนี่ครับในท้อง
อ่า
ฮะจับหน่อย ลุงจะได้ถ่ายให้ผู้อื่นเห็นหน่อย
อ่า
เออเฮ้ย
น้ำ
อ่า
เออ พ่อไปไหนพ่อ ไอ้พี่ชายพี่ชาย
เปียเปียจับเปียเปียลูกเปีย
เราจับด้วยกันไหม เออพี่กับน้อง
เอาพ่อดิตามพ่อดิพ่อไหนลูก
กล้องหนังแล้วเอาเลย
อ่า
อ่าพ่อเลยนะลูกเปียท้องพ่อละ
ให้เจ๊บ้างเจ๊มาคนสุดท้าย
ไอ้ท้องไอ้ท้องนะ
เออเจ๊จะมา
ไอ้โอ้ไอ้
ไอ้ท้องเป็นไงไอ้ท้องนี่ผ่านไหนไอ้ท้อง
เดี๋ยวข้างนอกทำรองครับส่วนมากทำรองบ่อย
ทำร้องบ่อยใช่ไหม
โอ้ทำรองบ่อยมาก
เออหันหน้ามาทางลุงดิเออหันยินเออนั่นนะ เออนั่นนะเออ ทำทำร้องบ่อยใช่ไหม
ทำรองบ่อยครับคู่เนี่ยทำรองบ่อยคู่
เออ
ผม
อืมนี่นี่ก็ซื้อซื้อลูกแกหรือว่าซื้อตอนไหน
ฮะ
ซื้อวัวตอนเล็กหรือว่าตอน
ผมซื้อมาวัวเล็กอะ
นี่นี่เล็กกันนะนี่ข้อประกงอีกไหมนะ
ตัวนี้ซื้อใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
มีตัวนี้ใช่
อืม สนามล่าสุดนี่แพ้ชนะป่ารองเนี่ย
ชนะครับ
ชนะเนาะ
ได้อีกกอก
ตอนนี้ก็ประมาณกี่ครั้งอะอยู่ป่ารองก็เล่น
โอ้ผมเล่นทำรองบ่อย
เยอะ
โอ้โห
พูดง่ายแล้วไอ้อย่างที่บอก
ปีนี้นับไม่ถ้วนเลยปีเนี้ย
พูดง่ายเดือนหนึ่งออกเป็นสิบครั้งอะอย่างที่บอกเนาะ
โอ้ ไอ้นี่ไอ้นู่นเราเว้ยไอ้นู่นทำรองสลับกันอยู่
ปีหนึ่งปีหนึ่งเป็นร้อยอะ
โอ้เดือนนึงเพิ่ม
ร้อยล้านนะพูดง่าย
เดือนเป็นสิบ
นับนับไฟไม่ถูกอะผู้ชม มันจะออกเยอะบ่อยอ่ะ
ออกบ่อยเดือนสิบล้านแหละ
อืม อืม ออกบ่อยออกบ่อยจนนับไม่ถ้วนนะ
โอ้เดือน
ไม่รู้จะนับอ่ะ
วันเป็นวันนะออกอะ
ออกวันนี้วันต้องลูกวัวไม่ได้พักเลยเนาะ
ปลายชุดนะสลับชุด
อ๋อสลับรวมเป็นร้อยอย่างว่าเนาะ
สลับไปสลับมา
สลับไปสลับมา
ชุดนี้ออกชุดในชุดนี้ชุด
พักเป็นวันสองวันสามวันอ่ะประมาณสามวันนะเนาะ อืม
แล้วตัวเนี่ยที่คู่กันเนี่ย
เนี่ยทองนะไอ้ทองไอ้ทอง
ตัวนั้นก็
มีโปรแกรมออกวันไหนตัวนี้
วันที่สิบห้าครับวันที่
สิบห้าใช่ไหม
ร้านใหญ่ร้านใหญ่
เลย
ชุดเนี่ยสิบห้าออกร้านใหญ่
ทางทางชนาใช่ไหมทางใหญ่เนี่ย สิบห้านะครับ ติดตามชมนะครับอาตัวนี้ตัวนึง
นี่วัวเล็กวัวปั้น
นี่วัววัวปั้นเนาะ
ปั้นขึ้นมาตัวนี้
ยังไม่ได้ออกร้านจริงเนาะ
ได้ผมออกมั่งผมออกได้ทำรองได้เนี่ย
แล้วเคยออกร้านจริงแล้วใช่ไหมเนี่ย
เคย
เออมีแพ้ชนะก็พอไปได้เพื่อไง
ครับ
ไม่ถึงว่ากระเด็นนะครับนี่กำลังปั้นขึ้นมาเพื่อไง ให้ฝีเท้าก็ดี เหมือนกับเอาออกไปซ้อมสนามจริงอะพูดง่ายเนาะ
ครับ
นะอืมเอาดูฝั่งโน้น กลับไปดูฝั่งอีกฝั่งใหญ่
เนี่ยเสื้อแรบบิทครับตัวล้าน
อ๋อเนี่ยแล้วเนี่ย
นี่แรบบิท
อ๋อวัวตัวนี้เหรอ
กูฝึกกูฝึก
อ๋อเนี่ยครับ เป็นครูฝึกเหรอยังยังอยู่ไหมเนี่ย
เฮียผู้ เฮียผู้เฮียเฮีย
อ๋อ
ในตัวคู่ก็ราคาอะไรเนี่ยตัวคู่ก็
เช็คไง
ห้าแสน
อ่าดูดูต่อไปเดี๋ยวน้อย
อ่า
อ่าดูปรากฏครั้งกันเลยนะท่านผู้ชมอ่า อ่าเจ๊คอบเจ๊คอบเจ๊คอบ เจ๊คอบ ขายหมูใช่ไหมฉายาเขารู้จักกัน เจ๊คอบนี่นะครับปรากฏครั้งนะครับเนี่ย นะครับนี่เจ๊คอบนะครับเป็นคน ถือสะพายอยู่นะครับเนี่ย
เจอกัน
เดี๋ยวให้ทาง ทางเสี่ยน้อยอธิบาย
อ่าและเสี่ยน้อยบรรยาย
บรรยายนะครับ ปรากฏครั้งครับท่านผู้ชมนะจะพอทราบแล้วนะครับ ว่าผลงานเป็นยังไง นะครับ ก็อย่างที่ผมนั่งคุยกับทาง
เปียยะเปียเราเปีย
เสี่ยน้อยนะครับ ก็บอกว่า
มาอยู่นี่ยัง
ที่ผมไปถ่ายคือที่ข้อข้อของเสี่ยกุ้ยบอกแขม กุ้ยบอกแขมนะครับ ก็เป็นบัวของทาง ของใครนะหรือคือ
ต้อมต้อมทะยาง
ต้อมทะยางเนาะหลังจากนั้นก็จากจากกุ้ยบอกแขมก็มาอยู่กับเจ้าของเดิมเขาเลย คือเสี่ยต้อมท่ายาง นะครับ แล้วก็มาอยู่กับทางเสี่ยน้อย
ครับ
ประมาณหลังหลังปีใหม่เนาะ
พอไปเอาปีใหม่แล้วครับ
หลังปีใหม่แล้ว
ครับ
บ่านอกกี่กี่ครั้งมาอยู่เนี่ยเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
มาอยู่นี่ก็ห้าหก
หาหกเที่ยว
ครั้ง ครับ
หาหกเที่ยวนี่ชนะหมดเลย
ชนะหมดเลยครับ
แล้วสนามล่าสุดนี่
ชนะมาสามร้อยยอดครับ
สามร้อยยอดใช่ไหม
ครับ
กี่กี่รอบตัวเนี้ย
ยี่สิบเอ็ดรอบ
โอ้ถือว่าเร็วมากนะครับท่านผู้ชม คิดว่าเขาจะวิ่งได้อีกนานไหม ตามตามรับตามสภาพ
อืม ได้ปีละ
อย่างอย่างอย่างเจ๊ก๊อฟคิดว่าสภาพวัวเป็นไงตัวเนี้ยตามตามประสบการณ์
พร้อมมากพร้อม
ที่เล่นวัวละ พร้อมใช่ไหม
พร้อมสู้เสี่ยน้อยเลี้ยงพร้อมสู้ค่ะ
เลอ
อ่าเสี่ยน้อยเลี้ยงสด
สามสี่
ก็ยังสมบูรณ์เนี่ย
อืม
มาสมบูรณ์
เอ๊ะสมบูรณ์เลยใช่ไหมถือว่าสมบูรณ์เนี่ยตัวเนี้ย อืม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 
นี่ผมรู้จักแต่เล็กๆนะไอ้ก๊อฟเนี่ย
ประสบ อืม นะ
รู้จักแต่
รู้จักแต่เล็กเลยใช่ไหม
พูดกับไม่เลยเนี่ย
เราเล็กหรือว่าเสียงไอ้เสีย
รู้รู้จักแต่ตอนเล็ก
อ๋อตั้งแต่เสียครอบเล็กๆใครใครเป็นพี่เรา
ๆครับพ่อเป็นอบต ผมน่าจะเป็นพี่ฮะตอนแรกคนตัวนิดเดียว
เป็นพี่ใช่ไหม อ๋อเหรอ
ร้องคาราโอเกะอยู่บ้าน
อ๋อ
จับดู
นี่นะครับเสี่ยก๊อฟก็เป็นทีมงานของทาง ของทางเสี่ยน้อยนะครับเนี่ยเนี่ยเพิ่งมา เพิ่งไปทำงานเพิ่งกลับมา ก็ให้มาจับไอ้ตัว ไอ้ ไอ้
ปรากฏครั้ง
ปรากฏเออปรากฏครั้ง ลืมชื่อแล้วปรากฏครั้งนะครับเนี่ย ตัวตัวเก่งตัวหนึ่งหาหาคู่ยากไหม หาขานยากไหม
มันก็ มันก็หายากเว้ย
หายากอยู่ใช่ไหม หรือว่าพอพอเล่นได้อยู่ ไม่ไม่พูดถึงเขาจะมาเล่นกับเราอะคานนะ
เขาก็ดูว่าบทปีแหละ
เลย เออเนาะ แต่เขาก็รู้ฝีเท้าของปรากฏครั้งอยู่แล้วเนาะ
ก่อนเขาหายกันมาหลายแชทก็เป็นหลานเขาเหมือนกัน
อืมแล้วก็คิดจะขายไปเลย
เขาเขาว่าเขายัง
คงคงไม่ขายแล้วเนาะ
เขาก็ไม่ขายแล้ว
คงเก็บไว้ละคง
เขาขายเขาขายไปแล้วถึงตอนนั้นอ่ะ
คงเก็บไว้กับทางเสี่ยน้อยยังอยู่ที่นี่เหรอ
เขาก็เก็บกัน
อืม
มาดู
ไหนๆก็คุยกับทางเจ๊กอฟเจ๊กอฟมีมีวัวกี่ตัวนะ
ก็มีประมาณสักสิบตัวค่ะ
เออมีเป็นไงบ้างอะตอนนี้
ก็รุ่นก็จะเล่นรุ่นเล็กๆอ่ะ
อ๋อรุ่นเล็กใช่ไหมอ๋อรุ่นนี้ใช่ไหมอ๋อรุ่นนี้แต่รุ่นใหญ่ไม่มีหรอกครับ
รุ่นนี้เจ๊เจ๊รุ่นนี้
ไม่
ไม่มี
อืม
ไม่ชอบวัวใหญ่กินเยอะ
<laughs> เออใครใครเลี้ยงให้อ่ะ มีทีมงาน
เลี้ยงเองที่บ้านแล้วก็มีทีมงานเลี้ยงให้
อ๋อทีมงานเลี้ยงให้ พอจะเลี้ยงเองคงไม่ไหวอ่ะสภาพนี้
เด็กๆช่วยเลี้ยงเด็กๆเป็นทีมงาน
เวลาเวลาไปร้านนี่พร้อมเลยใช่ไหม
พร้อมค่ะอันนี้ชุดทำงาน
เออ มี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 
มีทุกอย่างพร้อมมี
มีหมดใช่ไหม
มีหมดอันนี้ชุดทำ
ผ้าขาวม้าเนี่ยอ๋อ แหมอยากเห็นตอนออกร้านจริงๆเลย
คืนวันที่สิบเอ็ดเห็นแน่ค่ะ
เลย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
คือพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ใช่ไหม
ชายนา
ตรงนี้
อ๋อใช่นะ
เสียบอยเสียบอยจับ
อืมอ้าวตัวนี้ตัวนี้ โผน้อยใช่ไหม
ยอดใหญ่ยอดใหญ่ยอดใหญ่
ยอดใหญ่
ยอดใหญ่ยอดใหญ่
ไหนด้วย
ยอดใหญ่
นี่ครับยอดใหญ่เมื่อกี้ยอดเล็กอยู่ตรงโน้นนี่ยอดใหญ่ ยอดใหญ่นี่เป็นไงผลงานเป็นไงบ้าง
บาลองได้บานออกได้ไอ้เนี่ย
ลองได้ลองได้อย่างที่บอกกันเนาะ ออกออกลองออกนอกอะไรตัวไหนออกบ่อย
นอกบ่อย
นอกบ่อยมากมากกว่าลองนะ อืมล่าสุดนี่ออกลองแล้วออกนอก
ทำลองมาครับ
ทำลองใช่ไหม
วันที่เจ็ดมันซื้อ
วันที่เจ็ดนี่ชนะมาเนาะ อืมชนะกี่รอบ
สิบหลอดนะ
สิบรอบก็เร็วเนาะโอ้ คานคานใช้ที่นี่หมดเลยใช่ไหมหรือว่าคานเพื่อนด้วยคานพวกด้วย
ขานพวกขานใส่ขานว่าขึ้นยุ่มหัวจุนไปจุนเอาจุนมาล่า
เออ อืมใช้พวกคือคานเพื่อนฝูงอะเพื่อน
ใส่ขาน ครับ
เราก็เอาไปบ่าเราไปไปใส่ให้เขาก็ได้เอง
ครับ
อืม มีคนสนใจไหมที่ วัวเราที่ที่ที่ผ่านมาทั้งหมดที่ผมเล่า
ผมไม่ได้ขายว่าผมไม่ได้ขายมาก่อน
ที่ไปดู
ไอ้ดาดาเองเขาก็หายกันสี่หาแสนเขาผมก็ยังได้ขาย
คือ ทำไมอ่ะ
เขาว่าเขายังขายเขาว่าเขายังไม่ขายว่าเอาไปเล่นก่อน
ก็อยากเก็บไว้เล่นก่อน
ว่าทะเลล้านเขาขายไม่ได้
ไอ้แรดบิดตัวนี้ไม่ใช่เหรอร้านเนี่ยเดี๋ยวเสื้อเนี่ย
โอ้ยบอกว่าผมขายเท่าไหร่ผมแม่ก็ขายไปตัวเนี้ยเก่ง
คือคือคือไม่ค่อยขายวัวพูดง่าย
ผมก็ชอบเอาไปเล่นกัน
เอาไว้เล่นดีกว่า
ซื้อกันได้แผงผมซื้อกันหมื่นบาทที่ว่าเอาไปเล่น
เออก็ถ้าพูดถ้าไปขายอ่ะพูดว่าฮะพูดว่าห้าห้าแสนเนี่ยโอ้โหมันก็กี่เท่าอะเนาะ
ที่ว่า
โอ้แต่เราแต่เราไม่เอาไม่ขายอ่ะเก็บไว้เล่น
หัวหัวว่าจะสอนไหนตวงมันนานนะ
เออใช้เวลา
สามสี่ปีพอจะเก่งเก่งตวงหัวหนาน
อืม
ไอ้นี่ไงอ่ะเขาปากโกง เขาปากโกงเหมือนกันเนี่ย
นี่ก็พระโกง
ที่เจ๊ก๊อฟเขาเล่นเข้าปากโกงนะ
เนี่ยครับ เลย
ซื้อแม่แม่วัวมาสามตัวแสนใช่ไหม แม่วัวอยู่ที่ไทย
อยู่ที่บ้าน
เราที่บ้าน
อ๋อลูกลูกแอร์ก็เป็นข้อพระโกงหมดเลยเหรอ
ทั้งหมดเรื่องหนูเรื่องข้อปากโกง
อ๋อนี่พระโกงลูกค้ารายใหญ่ <laughs> ผู้อุปถัมภ์รายใหญ่เนี่ยข้อของเสียน้อยเลยนะครับเนี่ย
เมื่อก่อนเขาเล่นจันทร์ เดี๋ยวนี้ยังยังเหลืออยู่
เออ
เคยเล่นจันอยู่นะตอนนี้เหลือตัวไหมจัน
โอ้ อืมอืม อ่ะมีตัวไหนอีกเดี๋ยวดูนะ
เนี่ยไว้ใหญ่นะแพ้ไหม
ไปไป
เอาอาจารย์มาหน่อยน้ำ
เนี่ยอาจจะปูยอกปูนอกปูนอกไหม
อาจารย์มาหน่อย เออไปข้างนอกไปดูอาจารย์
มาตรงไหนก็ได้ไปเดี๋ยวไปตรงไหนก็ได้ไปเลย มามามา
พี่ศิลาปิดกล้องจับหัวได้ไหม
ได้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพอจะปิดกล้องจับหัวตัวนะครับ เดี๋ยวให้ผม ชิง
วันนี้ก็วัวซ้อมเหมือนเนาะคนนี้เนาะ
สองออกร้านนะ
วัวซ้อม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 พวกนี้ วัวรุ่นเล็กอย่างที่บอกวัวรุ่นเล็กเยอะซ้อมซ้อมกัน
น้ำจับมัน
อ่าพอจับวัวแล้วพออะไร
พอพอจับตรงนี้ลงนม เนี่ย
เข้ามาข้างในก็ได้เดี๋ยวลุงอยู่นี่
โอ้ย
อ่า
ไปปิดอะไรมาเลย เราเก่งมากใช่ไหมไม่งั้นไม่จะอยู่เสื้อด้านหน้าหรอก
อันนี้อะไรเบ็ดนะ
ใช่ครับ พี่เก็บพอ
เอาไปข้างในไปตรงไปไปในคอกเลยหนู ลากไปในคอกเลยเออแต่เดี๋ยวหันหน้ามาทางลุง นั่นแหละ
ลากไปก่อนเอา
หันหน้ามาที่นั่นแหละ
ฮะ
ตาแหวนนั่นแหละ
ตาแหวน
นั่นแหละให้ยกคู่กันแหละ
ตาแหวนทั้งคู่อะคุณเนี่ย
ตาแหวนนั่นแหละเออจับนั่นแหละ
ฮะ
ตาแหวน
ตาแหวน
อ่าตาแหวนมันจะออกเงี้ยส้มๆอยู่
อ๋อเหรอ
ตาแหวน
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะ น้อย
เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยไอ
เมื่อเมื่อก่อนยังมี
อยู่ซ้ายมือผม
แล้ว
เนี่ยซ้ายมือนะครับซ้ายมือผมเนี่ยนะ รับบิดใช่ไหม
ครับ
เออวัว ตัวเก่งตัวหนึ่งเลยใช่ไหม
ตามชื่อเลยครับ
เป็นเป็นเป็นไงลองเล่าให้ฟังดิ
ปีผมเคยปลูกปีงเป็นพันรอบไปเนี่ย
เนอะ
ปีหนึ่งนะ
ปีผมเคยปลูกเป็นพัน
ปีแพ้คนเดียวด้วย
เป็นพันเที่ยวเป็นพันไฟเนี่ยนะ
พันรอบไปแล้วคืนละล้านหนึ่งอร่อยเรา
อ๋อเป็นพันรอบเป็นพันรอบ
ทับหมดแล้ววันนั้นดังกันเลย
ปีก็ปลูกโอ้โห
นี่มันยังใจดีอยู่นะหน้าอก
โอ้
สุดยอด
หมดแล้ว
ถ้าคิดเป็นไฟก็เยอะเนาะ
ใจมันดีมาก
ตอนแกนี่ผมพูดเลย
อืม
ตอนแกผมพูดร้อยรอบยา
เรากิ๊กเนี่ย
อืม
ตอนแกตอน
นี่เสื้อเสื้อได้ดูดูลุงดู นี่เนี่ยเสื้อเขาเนี่ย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 ไอ้รับบิดเขาเนี่ย
อาจารย์อาจารย์หัว
เนี่ยหันหน้าหันหน้าก็ได้ไอ้นั่นอันนี้ลูกสาว
อืม
แล้วมีข้างหลังด้วย
ลูกสาวนายพวง
ข้างหลัง
มีหลังด้วยเหรอหันหลังด้วยหนู อ๋อปรากฏค้างวันนี้ปรากฏค้างอ๋อ
อ๋อ
อ๋อ โอ้ วัวเหล่าที่ไหนเสียน้อย
ผมซื้อมาจาก ซื้อซื้อจากไรส่ง
ไรส้มใช่ไหมซื้อมาตอนวิ่งแล้ว
ผมซื้อวัวย่อยเลย
ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
เหรอ
เป็นผู้
โอ้โหเนี่ย
ผู้แพ้เลยผมซื้อทั้งแพ้แพ้เลย
มามาไหนละบิด
นอก
มานอกใช่ไหมเหรอ
โอ้ทรงดี
แพ้กี่ครั้งเอางี้ดีกว่าถามแพ้ดีกว่า
สองคนเลย
สองสามคนทำไมเนี่ย
สองคนเอง
สองสามคนก็สามคนสอง
เหรอ
ที่ที่ล้มเขาครับนั่นแม่ตั้งใจจะปลูกเขาให้ปลูก
แล้วก็แพ้นอกเตี้ยนผลแค่นั้นแหละ
น้องเตี้ยนหุ่นนะยก
แล้วก็ยังไม่แพ้เลย
ไม่ค่อยแพ้ประมาณสาม
เหรอ
เออแพ้ไอ้ยกผลไหล
แพ้ยกคีรีร้อยร้อยเกือบสองร้อยรอบนั้นสองร้อยรอบ
ไหล สองร้อย
ที่ตัว ตัวสอง
แพ้ไหลด้วย
เหรอ
แพ้หลายไม่รู้ชนะแพ้หลายสองร้อยรอบ
มันลุยก่อนแต่มันไหลหัว
อืม
พื้นต้องเตรียมผมร้อยเสมอว่าเราสองแม่
โอ้
เดี๋ยวจะไปยาวมากเลย
อย่าให้เล่นเลย
แต่น้อยที่
ที่ชื่อตรงที่ผมให้เสียน้อยนะ เดี๋ยวนายกอีฟ เดี๋ยวออฟให้มาเดี๋ยวออฟจะเอา
โอ้ถือว่าเป็นวัวตัวเก่งนะครับวัวตัวเก่งประจำคอกเลย
แรกตัวหนูขายเขาไล่ไม่ขาย ผูกจนเข็ด
อืม
ผูก
เท่าไหร่นะครึ่งล้าน
โอ้ยห้าแสนห้าแสน
ห้าแสน
อืมแล้วก็ที่ว่าที่บอกเมื่อกี้ให้เป็นล้านนะไม่ขายระบิดอ่ะ
ผมไม่ขายผม
เขาให้นานอย่างที่เขาบอกให้นะ
ตอนนุ่มๆที่ตอนที่ผมผูกให้แล้วบ้าง
ที่กำลัง แรงๆอ่ะเพื่อแรงๆอ่ะตอนตอน
ตอนที่มันนุ่มๆมาผมไม่ได้ขายผมว่าผม
ให้เป็นล้านกี่ปีที่แล้วให้เป็นล้านนี่
ขาย หลายปีแล้วผมขาย
เป็นสิบปีถึงสิบไหม
สิบปีแล้วมั้ง
เก่ง
อายุวัวเท่าไหร่ไม่รู้ตัวนี้เนาะ
โอ้ยหลายปีแล้วผมเล่นม้า
ตัวตั้งชื่อเลยครับมันบิด
ผมเลี้ยงม้านี่เก่าไปสิบปีแล้วมึงยังมาอยู่นี่นะ
สร้างชื่อในนามทีมงานเสี่ยน้อยหนองจิกเลยใช่ไหมตัวเนี้ย
ตัวนี้แหละผมซื้อตัวชุดแรกกันเนี่ย
เนอะ และบิดเสี่ยน้อยอ่ะพูดง่ายๆพูดเลยเนี่ย
เลย
ตัวนี้ถือชุดแรกเลยที่ซื้อมาที่เล่นกันเลยในชุดเนี่ย
ชุดบ่อย
ชุดแรกจะชุดใหญ่เหลือมันตัวเดียว
ถึงมันตัวเดียวนี่แหละทั้งหมด
ไอ้ดอกไอ้ดอกตัวเดียว
เลอ อืม
ไม่รู้ว่าแข็งแรงไหมนะ สองร้อยกว่ารอบอ่ะ
อืม
ลูกอกดิ
โอ้เนาะโอ้ใหญ่เนาะ
ลูกอกยัดเลย
โอ้
เกิดที่อยู่เกิดที่นี้ก่อน
ลานและ
เก่งเก่งเก่งครับผู้ชม
นี่หน้ามันยังสดอยู่เลยนะ
ผมสูงหัวมันตอบ
เลี้ยงด้วยนี่หน้าสดตาแจ่มเลย
หัวออกกำลังกายบ่อยครับ
เออ เหรอ
หัวมันตอบ
ผู้ใหญ่อย่างนี้วิ่งทนอย่างเงี้ย
นี่เพิ่งหยุดได้
หยุด
ปีนึงเนี่ย
ยังไม่พอเลย
หยุดหยุด
ปีเนี่ย
เฮ้ยอ๋อหยุดยังไม่ถึงปีเหรอเอ้าผมคิดว่าหยุดนานแล้วเนี่ย
ไม่ซ้อม ไม่วิ่งแล้ว
ได้วิ่ง
ยังซ้อมหัวเล็กอยู่เลย
ซ้อมหัวได้หน่อย
อ๋อเป็นอาจารย์ด้วยอย่างที่บอกว่าเป็นอาจารย์
ทีแรกแบบแรกฝึกไว้วันที่เปลี่ยนจนฝึกเปลี่ยนมัน
อืมก็ให้สลับกันนะ
สลับกันทีนี้แปด
ยาเดิมทับไอ้นี่นั่นแหละ อะไร
โอ้บานอนะครับเนี่ย
ไปเขาเทียนใช่ไหม
ท่านผู้ชมน่าจะรู้จักนะครับ โบราณตัวนี้
โอ้ยต้องไม่เขาที่ไม่
ก็น่าจะดังรู้จัก
เป็นไรเลยนะ ไปเขาลองไม่จริงครับเนี่ย
บิด
ดอกไถแล้วเก่งงูผมหาที่ห้าแสนผมค่ายไปเนี่ยนะ
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อเพิ่งแบบ
แรกหัวมันสึกแค่หกพันลงก็ผูกกันแรก
เนี่ยแล้วไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรนะที่บอกว่าห้าพันห้าแสนไม่ขายเนี่ย
ดอกรถไถ
ชื่ออะไรนะ
ดอกดอกรถไถ
เราไทย
ดอกรถไถ เป็นไงเป็นซื้อมาตอนเล็กตอนโตตอน
ซื้อมาตัวนิดเดียวซื้อหกพัน
อ๋อซื้อเป็นลูกแพรใช่ไหม
คือตัวเท่านี้แหละ
ซื้อไหนฮะ
อ๋อลูกแพรเอามาซ้อมเองอ่ะพูดง่าย
ซื้อฝึกเอาฝึกเอง
ร้อยแปดสิบห้ารอบ
เนอะ
สองสอง
วัวที่ไหนวัวที่ไหน
วัววัวแถวบ้านผม
แถวบ้านนี้ใช่ไหม
ครับ
โอ้
แล้วเป็นที่ภูมิด้วยที่ที่เราทับไปน่ะ
เป็นผู้ที่เราแดง
อืมบาบาไหนตัวเนี้ย
ที่กลับมา
อันนี้เราบิดสองร้อย
ที่ไหนนะ
นะ
ฮะ
ไอ้ตัวนี้บาไหน
บ้านนอกครับ
บานอกเหมือนกัน
บ้านนอกคูด
อืมผลงานเขาเป็นไงบ้างอะ
แต่ผมได้ออกเลยเนี่ยผมอยากมีมาแล้วผมก็ได้ออกเลยเลย
เออนี่แหละผลงานตอนนั้นอ่ะเป็นไงบ้างที่เขา
มันก็แพ้บางชนะบางทีหลัง
แต่ก่อนนั้นที่ว่าให้ห้าแสนเนี่ยเขา
เก่งเก่งจะ
มันก็เป็นต้นๆนะ
เลิก
ตอนตอนมันนุ่มๆอ่ะ
อืมลงลงมาเก่ง
เปิดต้นเลยใช่ไหม
เขาจุดดอกมะลิได้ไหมคนเขาก็ เมื่อก่อนเนี่ยนะคนก็เขาดอกมะลิ
อืม
ต่อตลอด
อ๋อเป็นต่อตลอดเหมือนกันใช่ไหม
ประกอบเก่ง
โอ้เนาะ
ผูกทิ้งเข้าไปทั้งหมู่บ้านแหละ เรา
อืมเกษียณยังไอ้ดอกเกษียณยัง
ได้ออกผมได้เกษียณแล้วเอาไว้สอบบัวครับ
เอาไปซ้อมมวยเดี๋ยวเลย
เกษียณแล้วเนาะเกษียณก่อนไอ้แล้วแล้วบิดหรือว่าพร้อมกัน
เออไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่หยุดก่อน
ก่อนนี้หยุดก็เพิ่งหยุดคือช่วงหยุดไม่นานเลยเนาะ
เอาไปฝึก
นี่ยังไม่ถึงปีเลยมันมันมันขาไปนี่ลูกเราที่ไหน
อืม
ไม่รู้ผมไม่รู้
เราแตงนะ ไม่ไล่โตโตเหมือนกันนะซื้อเขามาไอทีเนี่ย
สื่อเขาว่าว่าจะเขางูอ่ะ
อ๋อของงูละ
อืม เสียไผ่วะด้วยเนาะ
เสียภัยหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าหัวช่างที่ไหนไม่รู้
คอกเสียไผ่
อ๋อ ซื้อมาก็มาอยู่นี่ตลอดเลย
หัวใหญ่สื่อมาเป็นหัวใหญ่
มันก็ลูกหนุ่ม
เป็นหัวนมๆแหละ
ซื้อมาตอนหนุ่มนะพูดง่าย
ครับ
ตัวเก้าตัวเล่นกันนี่มีแค่สี่คนนี้
อืม
โอ้โหก็ถึงบอกว่าสี่คน
เนี่ย
วันนาซีเจ้า
ก็มีเสียน้อยแล้วก็ไอ้เจ๊ก๊อฟแล้วใครนะเขาผู้ช่วย
ช่างเอก
ช่างช่วยเอง
ช่าง ช่วยเอกแล้วอีกอีกคนอีกคนล่ะ
เครื่องมูล
เจ๊งุน
อ่าเล่งอยู่แค่นั้นแหละ
ช่างเอกลูกนวาด
โอ้ เล่นอยู่สี่สี่คนวัวเป็นร้อยโอ้โห เยอะแยะ วัวเยอะมาก
เด็กๆก็มีคนเป็นสิบเด็กๆน้อยๆคนเจ็ดแปดตัวเด็กๆไปสอบ
อย่างนี้มีกี่ตัว
โอ้ของไปสิบ
ไอ้นี่มีเป็นฝูงว่ะ
ไม่
เนี่ยนะ
ไปสิบคนนั้นเป็นสิบแม่เป็นสิบนั่นแหละ
อืม อืมโอ้นี่ก็ถือว่าเป็น ทีมงานวัวลานอีกทีมงานหนึ่งนะครับที่ทาง ใครนะบอยท่าซิกแนะนำมา
คิดไม่ออกบอกบอยท่าซิก
บอกบอยท่าซิก บอยท่าซิกแนะนำมานะครับโอ้โหถือว่าเป็นคอกที่มาแล้วไม่ผิดหวังนะอีกคอกหนึ่งนะครับของ
นี่ชอบผมชอบเป็นคนนอกคนนอกนะ
ทีมงานวัวลานเพชรบุรี
นี่ชอบคนนอก
นะครับเสียเสียน้อยนะครับ
ชอบพวกนอกผมอะ
น้อยน้องจิกนะครับ ครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับติดตามผลงานทีมงานนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ
อ่ะ